เลยกินน้ำกันเด้อ
เป็นจังไดน้องแอนนาแซ่บบ่
ก็แซ่บอยู่
แซ่บอยู่
ว่าดีไหนเรื่องแซ่บอยู่เหมือนกันเนาะใครก็เจ้าให้น้ำตาย่อยแยงอยู่ดอกป้ามึง
แต่เที่ยวนี้คงไม่ร้องนะ
สิให้อีอยู่บ่มื้อนี้
กินอยู่บ่ลุงไง
นั่งลงลูกนั่งลง
ดีใจด้วย
ก็ดีใจ
บอกดังไงเด้อนั่งลงกับอีกไปจิ้มนะลูกจิ้มดึงขึ้นด้วย
มามาทุกคนกินข้าวน้ำกันแซ่บๆมื้อนี้เนาะ
เอ
มีตำบักหุ่งทอดไก่แล้วก็ทอดไข่หรือว่าไข่เจียว
แม่ม
วันนี้ วันนี้อาศัยข้าวยูทูบเบอร์กินแล้ว
จ้า
โดย
เราเป็นหยัง
ว่าไปเบิดมือมื้อนี้กันเนาะ
ยินดี เท่าใดมือฝากท้องน้ำเราเรามากินเทื่อเดียว
โดย สามชีวิตสี่ชีวิตดิ
อร่อยอร่อย
แม่นเราว่าชีวิตเดียวเนาะ
น้องน้องเชลเอาบ่
น้องขอจ้าลูกปลา
ใครจะเอาบ่
อร่อยปลาหวาน
เดี๋ยวขับรถยาวกินที่นี่ดีกว่า
แบ่งไว้ค่ะ อ๋อ จะได้มีไข่เจียวเค็มไหมน่ะ
ก็อ่อนเค็มไปหน่อย
อืมหนูกลัวว่ามันจะเค็ม
มาไม่ทำไงจะไปนั่งใกล้ปลาได้
เนาะ
ตั้งไว้เลย
เอามีเครื่องมีของที่ว่าจังใด
โดย
แต่ตำแต่ตำส้มสุดยอด
เป็นบ้านห้างก็
อันนี้หลาน
สุดยอดนะหลาน
แม่นแม่น
หลานทำแบบ
สาว
แม่น
โอ้โหใช้ได้
น้องออย
เจ้าของที่ว่า
ฝีมือฝีมือ
เจ้าของที่ตำส้มตำเพิ่นบ่
พี่เลี้ยงเด็กพี่เลี้ยงน้อง
อืม
เพิ่นบ่มากินเนาะ
แม่น
ฝีมือทำอร่อย
ใช้ได้เนาะ
ผู้ตำบ่กินเนาะ
อืม
อ่อนเค็ม
อ่า ปลาว่าอร่อยอ่ะ
เนี่ยขนาดนี้คือปานกลางนะคนกินได้ทุกคน
อืมจ้ะ
รสปานกลาง
กินกินให้อิ่มเด้อน้องแอนนา
อืม
ภาพเบี้ยว
นะ
ทำไมอายเขินนึงไงเนี่ย
คืนโมก
ไม่ต้องเขิน
บามาให้กำลังใจเจ้า
เออ ต้องดีใจรู้ป่ะ
ดีใจบ่เห็นหน้าปลา
ก็ดีใจ
อืม
แม่นบ่
พูดดัง พูดดังๆกว่านี้วันนี้ไปไถนามาหูอื้อ
มาจากลพบุรีพุ่นได้ค่ะ
อ้ามึงเนี่ยบอกหับเซิร์ชกับมา มาก่อนนะออกไปลูก
อืม
เฮ้ยแพนต้า
อย่าก็นอนอยู่
แพนต้า อย่าบอก
ยานเนาะ
โหเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ถิ่นเพิ่นเนาะ
อร่อยไหม
อร่อย
อย่าตัวเลย
อืม
เฮ้ยอร่อยผมว่าอร่อยเลย
แม่นแม่น
ไข่แต่ไข่ติดไปหน่อย
อ่า
อีกนิดนึงไปไหม
แต่ตำส้มมา
เพิ่นว่าย่านเข้มเพิ่นว่าเนาะ
หนูกลัวเค็มแล้วจะกินไม่ได้เนาะ
บางทีเราอาจจะกินส้มตำแล้วมากินไข่อย่างเงี้ย
แต่
แมน
แต่ตำส้มอร่อย
รู้สึกว่าจืดๆเนาะ
สุดยอดเลยอ่ะ อืมน่องไก่ก็โอเคเนาะเออ
แล้วพรุ่งนี้ไปไหนบ้าง
ไม่ได้ไปไหนอยู่บ้าน
เดี๋ยวพาไปไปวัด ไปสะเดาะเคราะห์หน่อย เอาสิ่งชั่วร้ายออกไป
ได้บ่
ต้องถามแม่ก่อน
ถามแม่ก่อน
สิได้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเนาะ
เพราะว่าใครจะนำบ่ให้ไป
เอาสิ่ง้
โอ
ร้ายๆออก เอาสิ่งดีๆเข้ามาชีวิตมั่ง
โดย
ต้องไปถามว่าเป็นไปแล้วเดือดไหนมาทางไข่แล้ว
หึ
ต้องเอาไข่เราเลยหายไปต้องถาม
อ๋อ
อืมก็แล้วแต่เจ้าเนาะ
เราเบิ่งสินะ ต้องถาม
อืม
ชวนกันมาอยากไปนะ
เราเบิ่ง ต้องถามเราเบิ่งแล้วหายไปบ่ไปไหนต้องให้ถาม
อืม
โดย
เพราะว่าถ้าเกิดไปกับป๋าต๋องเขาไม่ไปก็สุดยอดแล้ว
ให้ก่อนตบปากวะ
น้องนาเพิ่นดีเนาะแบบไปลามาไหว้ต้องขอบแม่ซะก่อน
แม่น
ต้องไปครอบ
แม่น
ขออนุญาตเพิ่นซะก่อนน่ะนะ
เพิ่น เอาต้องให้ครอบไปใช้ให้ครอบไปไปบุญให้ครอบได้
เพิ่นก็บ่ว่าหยังดอกแต่ว่าอยากฮู้เนาะ
อืมดีแล้วเพิ่นเป็นแม่เด้เนาะ
บอก ก็บอกแม่เขาบอกไปกับป๋าต๋อง น้องมะนาวไปด้วย ให้ไปคู่กับน้องมะนาวเลยไปทำบุญด้วยกัน
ได้ได้
อืม
ดีดีเนาะ
ล้างความซวยออกความดีจะเข้ามา ไอ้สิ่งที่ไม่ดีก็ทิ้งไปก่อน เหมือนเนี่ย นี่ก็เอาสิ่งที่เหี้ยออกไป เฮ้ย เอาสิ่งที่ไม่ดีออกไป
กำลังกินข้าวพี่น้องเอ้ย
หรือว่าวันที่ผ่านไปคือมันผ่านไป อันนี้วันจันทร์อันนี้วันอังคารแล้ว เริ่มต้นใหม่ชีวิตคนเราไม่แน่นอนจริงไหม
เลยค่ะ
ผ่าน
ต้องขออนุญาตแม่ก่อน
อืมถามแม่ว่าจะไปกับป๋าตองเขาจะพาไปไหว้พงไหว้พระที่อะไรวัดมหาโชค
มาโชค
มันมาสู้
ไปกับมะนาวน้องมะนาว
น้ำมะนาว
น้องมะนาวแล้วก็ทีมงานเนาะ
นี่
ไม่ต้อง
มะนาว
ยังดี
ญาติ
นี่ยังดีใจเท่าไม่เท่าน้องมะนาว น้องมะนาวดีใจใหญ่เลย
มะนาวนี่ต้อง น้องมะนาวนี่ต้องถามถามป๋าว่าจริงไหม
น้ำมะนาวอีก
จะพาจริงไปจริงไหมป๋า
ย้ำย้ำตลอดเนาะ
เฮ้ยเจ้าว่าว่าเราเว้าจริงหรือเว้าเล่น
เราจริง
เออ
อืม
เราเราเชื่อได้ดิ
แม่นเพราะว่าเพิ่นก็
อืมอืม
ก็วันนั้นโอ้โห
เคยเนาะ เคยพาไปหันไปนี่
ตีทุ่มอยากกินหมูกระทะ ต้องมารับ ทั้งๆที่เราอดนอนเนี่ยตาย
สุดท้ายก็ไม่ได้กิน
เชื่อได้ว่า
เขาปิด
ถ้าป่าตองเพิ่นเว้านี่บ่มีเว้าลิ้นเนาะ
ก็จะมาโทษเราทำไม
อ่า
ก็ต้องรับไปซื้ออ่ะ
ปลาก้นลอยอยู่แล้วเนาะ
ไม่ไม่
แม่น
ใจดึง
ไม่ได้กินนี่ก็กินอย่างอื่น
ใจดึงพึ่งได้ทุกคนเลย
ถ้าถ้าไผบ่มาร่วมงานกับเพิ่นคือสิบ่ฮู้เนาะว่าเพิ่นเว้าลิ้นนะ
แม่บางคนก็ บางคนก็คอมเมนต์ว่าปลานี่ไปหามักผู้สาวจังซี่นะแต่ว่าบ่แม่นพี่น้องเนาะ
ที่จริงอะ โอ้โห แม่น ถ้าไผบ่มาร่วมงานกับเพิ่นบ่ฮู้
ต้องเข้า โดยต้องเข้าเบิ่งในคลิปจนจบ
แม่น
หรือว่าบ่จบก็ฮู้เนาะ
โดย
คนเราอ่ะ เนี่ย อย่าง
หาติดตามคลิปเพิ่นไปเรื่อย
นับถือเหมือนพี่เหมือนน้อง
โดย
เนาะ
กันนะ
โดยฮู้กี่หน่วย
แม่น
คำพูดเป็นคำพูดอ่ะ เงินทองมันของนอกกายเชื่อผมว่า
ถ้า
แม่นแม่น
คือข่อยเห็นทางเพื่อนเนาะมันมารับมาส่ง
เจ้าแห่งนักหน่วงเนาะ
แม่นข่อยแฮงนัก
อย่างเนี้ยอย่างเราตา ผมผ่านมามีข้าวกินไหม ก็ต้องเรียกผมกินแหละ
แม่นจะ
ถ้าเกิดผมไม่ดีเขาไม่เรียกกินอ่ะ
ใช่ๆ
ใช่ไหมแต่พูดตรงๆอ่ะ
โดยบ่พามากินข้าวดอกป่ะ คือป่าเพิ่นก็สิบ่สนใจเฮาแต่แรกก็มีเนาะคันเพิ่นบ่ดีหั้นนะ
แม่นๆๆ
อันนี้เพิ่นยังให้ไปร่วมงานกับเพิ่น
ยกงานเพิ่นได้รู้เนาะ
ทั้งที่เพิ่นก็ชำนาญเส้นทางเนาะบ่ต้อง
แม่น
ว่า
พึ่งแบบว่า
ไปไสก็ได้
ไกลน้ำเที่ยวเนาะไปไสก็ได้เพิ่นไป
แม่น
คือถ้าเฮาไปก็ไปแบบติดตามเพิ่นซื่อๆคือเซโปนนี่ก็บ่เคยไปเลย
อืมไป คันสิเอิ้นว่าบริการก็บ่ได้เพิ่งหยังอันเฮาก็บ่ได้เป็นหยังนำเนาะ
มีแต่ไปนำเพิ่น
มีแต่ไปน้ำเพิ่นเพิ่นชำนาญเส้นทางเบิ
อาศัยเพิ่นตลอดเนาะ
เส้นทาง
ดแล้ว แหน่
หรือว่าเลนรถเนาะ
ทีเนี้ย
คือเฮานี่
ทีนี้อาบน้ำแต่เช้า แล้วก็แต่งตัว
ปรึกษากับแม่เบิ่ง
ถามแม่ ถามแม่ก่อนนะ
ถ้าเจ้าสิไปเด้อถ้าเจ้า
ถามแม่แกก่อนว่าจะให้ไปเปล่าไม่งั้นแม่ไป แม่แกไปด้วยก็ได้
อืมโทรมาหาเอื้อยเด้อเจ้าไป
เออ ไปล้างสิ่งที่ไม่ดีออก เอาสิ่งที่ใหม่ๆมา
จากอยู่บ่สิ่งที่บ่ดีในตัวเอง
เมื่อแม่นบ่ได้นอนได้เนาะล้างอย่างเดียว ต้องงั้นนะ พอหยอกเนาะทุกคน เมื่อถามแม่ก่อนถ้าว่า ตกลงว่าสิไปก็แต่งตัวแต่เช้าเนาะเตรียมตัวใช่ใช่
แม่ให้ไปก็ไป
แม่บ่ให้ไปก็คือว่าบ่เป็นหยัง
แม่ไม่ไปก็ไม่เป็นไร
อ่า
เพิ่นบ่ให้ไปก็บ่เป็นหยัง
โอกาสหน้าเนาะ
ไว้โอกาสหน้า
เมื่อโอกาสหน้า
เสียงต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กอยู่ดอก
รอบหน้าอาจจะไม่มาถึงขนาดนี้แล้ว
อืม
เกิดไปปุ๊บตรงนู้นก็ ค่อยๆมาทีบ้านอย่างนั้น
อืม
เกิดผมไปเจอเนื้อคู่ที่อื่นอีกเกิดอะไรป่ะ
แม่นเนาะ
แล้วพูดใส่ได้บ่อยู่ไกลจากเฮาไปยากเนาะ
อืม
ไกลกว่าเราอีกนะ
คนเราแน่นอนว่าคนรักมีคนเกลียดมี
แม่น ใช่
อืมมันต้องคือ
แม่นแม่นแม่นความป่าเนาะ
แห้งเนาะยัง
เราก็ไปของเราเรื่อยๆอะ
สนุกสนานนะป่าเนาะทำบุญทำทานไป
โอ้
แจกของเด็ก
ถ้าไผบ่ไปกับป่าเพิ่นนี่คือสิบ่รู้เนาะ
ๆบ่ฮู้
อืมตอนแรกเราก็ได้เข้าเบิ่งยอมรับอยู่ว่าเออป่านี่เพิ่นไปคนแบบนั้นแบบนั้นมีคอมเมนต์มาหลายเนาะแต่ว่าเวลาเราได้ร่วมงานกับเพิ่นแล้วก็รู้เลยพี่น้องเอ้ยว่าป่าเพิ่นนี่ร้อย
เนาะ
ร้อยคือหยังว่าถ้าแจกเป็นแจกแต่ถ้าไปคือไป
อืม
เว้าหยังก็คือว่า
บ่ตัว
บ่ตั๋ว
จริงทำจริง
เนาะเป็นคนทำจริงป่าเพิ่นนี่เนาะ
ถ้าผู้ใดเบิ่งผ่านๆเนาะแป๊บๆนี่ก็สิบ่ฮู้พี่น้องเอ้ย
แม่น ว่าเพิ่นไปเห็นไปคลิปนั้นอยู่หันอยู่นี่อยู่นี่เนาะถ้าเพิ่นไปจริงแต่ว่าเพิ่นบ่ได้ไปจีบสาว
กินน้องอันนากินได้อิ่ม
แม่น
อ่าเพิ่นไปช่วยเหลือ ไปช่วยเหลือ
จีบถ้าเกิดจีบสาวๆเมืองไทยก็เยอะแยะ
แม่น
แล้วผมไม่ต้องมา
บ่ต้องมาไกลปานนี้
มาลำบากถึงขนาดนี้
ไม่
แต่ผมชอบชนบท
No แม่นๆๆชอบ
ไม่ต้องอะ
ชอบบรรยากาศชนบทแถวนี้
อย่างพวกแกไปอย่างเงี้ย ไปแจกของเด็กอะโอ้โหอาทิตย์หนึ่งเขาได้ได้กินขนมไหมผมถามแค่นี้ที่เราไปกันอะ
แม่นๆ
พอเขาได้กินโอ้โหเราก็ดีใจอะ
เห็นรอยยิ้มเขาก็มีความสุขเนาะ
นะ
แม่น
เราไม่ต้องไปคิดอะไรอะ
บางทีเล็กน้อยแบบ ต้นทุนบ่เท่ากัน
พวกแกไปกับผมก็เหมือนไปเพื่อจะทำบุญแจกนู่นแจกนี่ คนละไม้คนละมือก็ถือว่าสุดยอดแล้ว
โดย เขาก็มีส่วนร่วม
อ่ามีส่วนร่วม
คือป่าเพิ่นเนาะก็หมายความว่าถ้าเพิ่นจะมาจีบสาวนี่เพิ่นสิบ่มาไกลปานนี้ อยู่ไสก็มี
โอ้อยู่ไทยก็มีเนาะ
เออ แล้วก็อยู่ไทยก็มีแถวบ้านเราก็มีแถวแขวงเนาะ
สาวไทย เว้าง่ายๆเนาะสาวลาวก็บ่แม่นที่ว่าถูกเนาะ
คัน
แม่น
ค่าดองหั้นนะ
มีถูกคันมีคนถูกใจเพิ่นก็จีบเนาะแต่ว่าจุด
คืออยู่ไสก็คือหมด
แม่น
ประสงค์บ่แม่นว่าแต่มาหาเที่ยวหาผู้สาวว่าซั่นซะ
คนคนไทยคนไทยด้วยกันถ้าเกิดรักใครชอบใครแล้ว
เออ
ไม่ต้องมาเสียเงินถึงขนาดนี้อะ
แม่นอยู่
อืม
แต่ตอนนี้ผมชอบชีวิตอิสระชอบมาดู
โดย
วิถีชีวิตชาวบ้านเขายังไงอะไรอย่างเงี้ย
โดย
แต่ใครที่จะมาก็มาเห็นเห็นเนี่ยอย่างเงี้ยดีกว่า
โดย โดย
แต่ไปจีบสาวคนนู้นคนนี้ แต่เกิดใจจริงๆจีบสาวลาวต้องมาเลยขับรถมาเลย หรือยังไงก็ให้เขาไปรับเลย
มาให้เห็นเลยเนาะป่าเนาะ
เออ มาให้เห็นกับตาเลยว่าเออสาวลาวคนนี้ยังไง
โดย
สาวลาวคนนี้ยังไง แต่หนุ่มไทยมาเที่ยวฮะ
โดย
ผมแนะนำให้เลยขับรถมาเองเลยหรือใครยูเตอร์ช่องไหนก็ไปรับมาเออมาดูสาวบ้านนี้
โดย
เขาอาชีพทำอะไรอะไรยังไง
มาเห็นกับตามารู้ความจริงเลยเนาะ
เออ
อาป่าแนะนำคนที่อยากเอารถข้ามมาเที่ยวลาวแหน่ยากบ่และมีเอกสารหยังแหน่
ก็มีเอกสารสำเนาคู่มือรถ
ครบถูกต้อง
เราก็เป็นเจ้าของรถอย่างน้อยก็สามเดือน
อ๋อ
อ๋อ คือว่าจากรถผ่อน
อ่า
จากป้ายแดง
แต่ป้ายแดงไม่ต้องเป็นรถของเราเองอ่ะสามเดือน ถึงเอารถข้ามได้
จ้าจ้า
แล้วก็ไปดำเอ่อทำใบพาสปอร์ตรถทำที่ขนส่งอ่ะ
ต้องเป็น
อ๋อ
อ๋อ
แล้วก็ไปทำใบพาสปอร์ตถ้าเกิดอยู่เขตลพบุรีก็ไปทำนครสวรรค์
โดย
ถ้าเกิดอยู่สระบุรีก็ไปทำกรุงเทพ
โอ้
แต่ถ้าเกิดอยู่แถวโคลงโคราชก็ทำแถวโคราชนะ
ถ้าแถวจันทร์
ครับ
จันทร์ระยองล่ะ
แต่ระยองรู้สึกว่า แต่แถวชนหรือไงผมไม่มั่นใจนะ
อ๋อ
รถนี่ถ้ายังจ่ายงวดบ่เบิดนี่มาได้บ่ปะ
บ่ได้
ไม่ได้ ถ้าเกิดรถ
อืม
ยังส่งเขาไม่หมด
เป็นเจ้าของสามเดือนหลังจากผ่อนเสร็จเนาะ
อย่ามาเลย
ผ่อนเสร็จ
เป็นเจ้าของสามเดือน
อืม
ไม่ต้องรถใหม่อะรถเราสภาพแปดสิบเปอร์เซ็นเจ็ดสิบเปอร์เซ็นก็ขี่มาได้แล้ว
อืม
เราก็ แต่รถเก่งก็ขอร้องอย่ามาเออผมพังหลายคันแล้ว
เพราะว่าด้วย
ถนนถนน
เออเอามา
หนทางเนาะ
มัน
ไปกงไปอัด
เป็นเป็นคุมเป็นบ่อพี่น้องเนาะเป็นหลุม
มันเป็นหลุมเป็นบ่อ
จ้ะ
ครับอยากฝากทาง FC ไว้ ถ้าว่าเว้าง่ายๆก็คือว่าอันนี้ก็บอกล่วงหน้าเลย
แม่น แม่น
ทาง YouTube เฮานี่ก็มันบ่แม่นที่ว่ามีผู้สะอาดว่าง่ายๆซะเนาะถ้าว่าห่วงรถ หรือว่ารถใหม่ห่วงรถแบบว่าอันนั้นก็บ่จำเป็นต้องเอา YouTube เฮาขึ้นไปรถเนาะเพราะว่าคือปลาเพิ่นนี่กันเองเลยพี่น้อง
แม่น
<laughs> รถเพิ่นนี่ปลาเละเลย
เหยียบขี้ตมเต็ม
ด้วยความที่
พี่น้องเอ้ย
เกือบว่าที่ว่าซั่นซะอืม
ว่าเฮาก็ เฮาก็บ่ได้สกปรกหรือว่าสะอาดจนเกินไป
อืม
แม่นถ้าแต่ว่าบ้านเฮา
แต่ว่าด้วยความที่ว่า
แต่ว่าขี้ตมอะนะ
เส้นทางเนาะ
เออมันเป็นการเส้นทาง
แม่น
ขี้ตม
หรือว่าการไป
การไปการใช้ชีวิตเฮา
เนาะ อืม
เข้า
ถ้าว่า
นี่นะ
บ่นอ
ห่วงรถ
อืม
เนาะบางท่านแบบว่ามาแล้วเออห่วงรถเอา YouTube ขึ้นไปแม่นมันเปื้อนนะพี่น้องเนาะ
แหม ยิ่งหน้านี่แฮ่งเปื้อนเนาะ ขี้ตมขี้โคลน
ถ้าว่าย่านว่ารถเปื้อนรถหยังนี่คือว่าเพิ่นนี่สุดยอดเลย
แต่ผมแนะนำเลยนะ หนุ่มไทยที่จะมาเที่ยวประเทศเราอ่ะ ให้หมดฝนสักนิดอะดี
ช่วงเกี่ยวข้าว
โดย
เออ
เนาะ
แม่นแม่น
ช่วงเกี่ยวข้าวอะสนุก
ประมาณเดือนสิบเอ็ดทุกคนเลยพฤศจิกา
หนุ่มไทยมาเลย ช่วงเกี่ยวข้าวอ่ะสาวมาจากกรุงเทพ
โดย
แล้ว
เต็ม
ค่าใช้จ่ายเยอะไหมป๋าบางคนเขากลัวว่า อ่า ก่อนจะข้ามมาหมดเยอะเนาะ
ไม่ถ้าเกิดแม่เอารถมาค่าใช้จ่ายคนหนึ่งไม่เกิน ไม่เกินสี่ร้อยบาท
โอ
อ๋อ้
ไม่เกินสี่ร้อยบาทนะ
คือว่าบ่แพงเนาะพี่น้องเอ้ย
อืม
ธรรมดาค่าประทับตาเขา
แต่ถ้าเกิด แต่ถ้าเกิดรถก็ผมไม่ค่อยจำมันนะ
เอาอันนาอิ่มแล้ว
ก็ตีละพัน เพราะมันต้องมีประกง
อ๋อ
อ๋อ
ประกันรถ
โดยโดยโดย
อะไรเงี้ย
มาลาวกับประกันรถเนาะ
ก็เฮ็ดเรียบร้อยเนาะ
น้ำ
อืมเพราะว่าบ่ประกันบ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่ามาบ่ได้เลยถ้าถ้าถ้าไม่ทำ
ทางหลัง
เฮ้ย
ประกันรถเนาะ
ประกันก็มาได้แต่
ไม่ไม่มีหรอกมาได้
มาได้
เอาแต่ป๋าทำให้
ผมทำหมด
โอเคแบบนี้แหละสุด
อ๋อ
จะเอา
ยอดเนาะ
ถูกต้องหมดเลย
เฮ็ดให้แต่ว่า
แต่ถ้าเกิดเราทำประกันรถเนี่ย
ปลอดภัยไว้ก่อนเนาะ
มาทำที่ประเทศเราอ่ะ เกิดอุบัติเหตุอุบัติเหตุอ่ะ เราจะดีหน่อยแต่ถ้าเกิดคนไทยคนไหนที่จะข้ามมาแล้วไม่ทำประกันรถนะ
อ๋อ
เดี๋ยวแล้วลูก
เกิดเกิดอุบัติเหตุเนี่ย มันจะวุ่นวาย
อ๋อโดย
มันจะเสียเปรียบเขาเยอะ
อืมเจ้า
ถ้า
ทำไว้เลยก็ดีเนาะเดี๋ยวน้อง
ทำให้ถูกต้องอ่ะ
ไปนอกก่อน
มาง่ายดีเนาะ
ตำรวจลาวเขาดี
มากินหน่อยหนึงนะว่ามันเผ็ด
อืม
เชื่อผมว่าตำรวจลาวเขาดี
ใจดีอะ
อ่าใจดีก็ขอความแนะนำเขาแค่เนี่ย เราอย่าไปรู้ดีกว่าเขาอย่าไปอวดเก่ง
อืม
เราเขายังไงเราก็หลิ่วตาตามเขา
เขาแนะนำอะเนาะเพราะว่า
แม่น
อ่าเขาแนะนำเขาจะแนะนำในอย่างนี้
บ้านอื่นเนาะเนาะ ฮู้
หรือว่ากฎหมาย
อย่างนี้ เอารถมา
กฎหมาย
เอารถมาอย่างเนี้ย แล้วคนไทยมาข้ามมา ถึงคุณจะเป็นจีบทางโทรศัพท์หรืออะไรก็ช่างห้ามไปนอนบ้านเขา
ได้บอก
ถ้าเกิดไปนอนบ้านเขาแล้วมันจะยุ่ง
อ๋อ อ๋อตัวนี้คือสำคัญเนาะป่าเนาะ
อ่า อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญเลย
โดย
โดนจับไปแล้วมันไม่คุ้ม
เพราะว่า
แต่จริงๆค่าโรงแรมมันสองแสนเองแสนห้า
อืม
โดย
ก็มีสองแสนก็มี
ต่อคืนเหรอ
ต่อคืนน่ะ
ห้องแอร์เหรอปะ
ห้องแอร์
อืมสะอาดไหม
ห้องแอร์อย่างดี
สะอาด แต่ถ้าเกิดที่เซโปน
คลิปนี้รีวิว เบิดทุกอย่าง
รีวิวประสบการณ์
แมน
ไม่ แต่ถ้าเกิดเป็นเซโปนที่ผมไปอะนะ ห้องละแสนห้าห้องแอร์ถ้าเกิดห้องละแสน
น้องแอนนาอยากน้ำบุกกินได้เด้อ
ให้นั่ง
ห้องละพันเอ้ยห้อง
ทางหลัง
เย็นนั่งไม่ปลาไปแล้ว
ห้องละแสน
ของละแสน
ถ้าเกิดห้องพัดลมนะ
กินไหม
นี่เอาน้ำแข็งใส่
อืมน้ำแกงใส่
เนาะอืมว่า
จอก
FC อยากเข้ามาเที่ยวต้องเบิ่งคลิปนี้ให้จบ
แม่
เพราะว่าปานี่เพิ่นแชร์ประสบการณ์
ปลาแนะนำ แม่
ที่เพิ่น
มีประสบการณ์
เอ่อเพิ่นได้เข้ามา
ประสบการณ์ที่เพิ่น ได้เข้ามาในลาวเนาะ
แม่นเพราะว่าปานี่ก็ไปเกือบฮอบเลยประเทศลาวกว่าเฮาอีกกว่าเฮาเป็นคนลาว
โดย
แล้ว
แม่
ขึ้นเหนือลงใต้เนาะ
ถ้าเกิด
แม่น
แนะนำมาคนไทยจะไปเที่ยวลาวอ่ะ
ไปเบิดคือหม้อง
แล้วอยากไปเที่ยวเวียดนาม ต้องมีใบพาสปอร์ต แล้วเป็นบุคคล เออเป็นประเทศที่สามไง
อ๋อ
ต้องใช้ใบพาสปอร์ต
ต้องพาสปอร์ตมาเข้าประเทศนั่นอีก
อ่าต้องข้ามอ่าข้ามเหมือนข้ามเราข้ามเอ่อสองประเทศเออสามประเทศไง
ต่างประเทศ
ต้องไปทำพาสปอร์ตที่ด่านที่เวียดนาม
ด้านเวียดนามอีกเข้าไปพุ่นอีก
แล้วก็เที่ยววิวสวยมาก
ไม่แล้วคืออยากป๋ามานี่ ก็ไปได้ใช่ไหมประเทศที่สาม
ได้ครับเพราะผมใช่
อ๋อแต่ว่ารถยนต์ไปไม่ได้เนาะ
รถยนต์ก็ได้อะผมมี
เอาเหรอ
ต้อง
ครบหมด
อ๋อเอารถออกประเทศเวียดนามได้เลย
ครับ
ต้องไปทำที่
เข้า
พาสปอร์ตคือว่าไปได้ทั่วโลกไป
นั่นอีก
ครับ
สั้นๆเนาะ
ก็คือพาสปอร์ตรถนี่ต้องไปทำบ่ปะ
แล้วก็ไปไปทำที่นู่นอีก
ประกอบที่เวียดนาม
ไปทำที่นั่นอีก
เวียดนาม
ผมก็เสียภาษีอีก
อ่าชายแดนนั่นแหละ
เสีย
อ่าอ่าอ่า
ภาษีเวียดนาม
อืมต้องเข้า
คือที่ผมรู้อ่ะ ผมก็ ผมคนไทยอะกฎหมายคนไทยอ่ะ ผมก็พอรู้ไง
โดย
โดย
ผมเข้าไปหาเจ้าหน้าที่เราก็ซื้อเอ็มลงเอ็มร้อยไปฝากเขาก็แนะนำเราเราความปรึกษาว่าเขาจะใช้วิธียังไงยังไงยังไงเขาก็อธิบายมาให้หมด
อ๋อ โดยเพราะว่าเรามาถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เราก็มาแบบความดี
แต่ถ้าเกิดคนเรา
น้องแอนนาฟังไว้เด้อถ้าเกิดได้ผัวฟังไทยฟังใดก็ตามเนาะ
แต่ถ้าเกิดเป็นประเทศเราไม่ต้องใช้ใบพา
เขา
เดี๋ยว FC อยากมาเที่ยวเพิ่นถาม
สปอร์ต
แม่นเพิ่นถามเจ้าเจ้าก็ฟัง
เจ้าเนาะขอคำแนะนำ
อืม
ได้ยินน่ะ
ว่ามีหยังแหน่
แม่น
เจ้าก็จำไว้ไปบอกเพิ่นอีกเนาะ
อ้าว เกิดมีแฟนคนไทยจะได้แนะนำเขาไปได้
ไปแนะนำต่อ
แม่น
แม่น
ก็ FC คือสิเข้าใจแล้วที่ป้าเพิ่นเว้ามานี่เนาะ
อย่าไปเอาอย่างลุงคนนั้นแล้วกัน
ยิ้มอย่างเดียว
ดูคนน่ะ ดูลึกๆกระเลวกระลาดอย่าไปเพิ่งไปดูเขา
ฟังเอาเด้อน้องแอนนา
ต้องดูลึกๆอันนี้ก็บอกแล้วคบกันก็เหมือนพ่อเหมือนลูก
ป่าแนะนำเนาะ
อืม
นะ
แนะนำให้
อืม
แล้วดูคนไทยอ่ะ มันก็เหมือนคนลาวน่ะ มันก็มีทั้งดีทั้งทุกอย่างไง
โดย
มันสารพัดแต่ก็ดูเอา
แม่นบ่แม่นสิว่าปึ๊บปั๊บขอแต่งงานไปโลดเนาะบ่แม่นเด้อเว้ย
เป็นคนที่ขอคุณภาพ
เห็นหน้าดำ
ทบทวน
ไป
มือหรือว่าเห็นเงินทองหรือ
ก่อนบัด
แต่แต่คน
ว่า
แม่น
เจ้าเสนอค่าสินสอดเนาะ
ไทยก็ แต่คนไทย
แม่น
คนไทยอ่ะ
เอาจะโดดแต่งไปแล้วจักสิเป็นจั่งใด
แม่นหนึ่งมาก
ฉันกล้าฉันกล้าพูดได้คนไทยอ่ะฉันถือว่าเขาใจดี
อืม
อันนี้พูดเรื่องจริงนะแต่ไอคนที่ก็แก๊กก็แก๊กก็ก็มีส่วนน้อย
โดย
แต่ไอคนดีเขาก็เยอะ
แม่นแม่นแม่นความป่าเพิ่นเนาะ
แม่น
แม่นแม่นแหละ
อืม
คนกระหลอกกระแหลกก็น้อย แต่คนดีเขาเยอะ
จริงใจเยอะแยะ
เขาก็อยากจะมาเที่ยวประเทศเรา แต่ทีนี้กฎหมายบางคนเขายังไม่รู้ว่าคนไทยอ่ะ
โดย
อันนี้พูดเรื่องจริงนะ
แม่นแม่นแม่นจ้ะ
บางคนก็อยากจะมาแต่เขาก็กลัวๆกล้าๆอย่างผมนี่เคยมาไง
โดย
ผมรู้ ถ้าเกิดคนไทยมานะปรึกษาตำรวจก่อนเลย วิธียังไงยังไง แล้วเขาจะให้ความปรึกษา
โดย
โดย
เอ็มลงเอ็มร้อยซื้อให้เขาสักเขามาอยู่กันห้าคนก็ห้าขวด
น้ำใจ
น้ำใจเล็กๆน้อยๆจากคนไทยเขาก็ชื่นใจ
อื ม
นะแพนต้าลง
แล้ว
จ้ะ
ลูกลง
อย่างปลามานี่วันนั้นขึ้นเซโปนเขาก็บ่ได้เรียกเนาะแต่ว่าปลาซื้อไปฝากเขาทุกคนเลย
ลงเด้อลงเด้อ ไปลูกไป ไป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  ไปลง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 
ผมไปที่ไหนอาจารย์ ผมก็ซื้อไปฝากเขา เราไม่ได้คิดอะไรอ่ะ
โดย
อุ้ย
ทางก่อน
ไม่
อา
สมุนข่อยกัน
สรุปแล้วก็ให้เขาถามแม่ได้ไปไหว้พงไหว้พระ
แต่เป็นกำลังใจ
ถามแม่กันเด้อ
จะได้ล้างความซวยออก
เป็นกำลังใจให้น้องแอนนาเนาะทุกคน
โดย
นี่ละ
สู้บ่
ปลาเพิ่นก็เห็นคลิปเป็นห่วงน้องแอนนาก็เลยแวะเข้ามาให้กำลังใจ
ล้างล้างความซวยออก
แม่น
ไอ้ความจังไรให้ทิ้งไปให้ไปอยู่เขา แต่ความดีให้อยู่กับเรา เข้าใจไหม
เข้าใจ
เออ ไปไหว้พงไหว้พระมั่ง
แม่นแม่น
ยิ้มตลอดน้องแอนนานี่เนาะมีเรื่องในใจ
อารมณ์
ถือว่า
ก็เก็บไว้ก่อน
ดี
อารมณ์ดีขึ้นแล้ว
ไม่ แล้วคนซื่อๆอะ
โดย
ไม่น่ามาหลอกกันอ่ะ ผมมาเที่ยวครั้งแรกผมก็บอกให้รักกันเหมือนพี่เหมือนน้อง
อื
อ๋อ
ไอ้สาวมงสาวม่อมอะไรเงี้ยนะดูคลิปแรกเลย
ม เจ้า เจ้า ๆ
ที่เขาบอกป๋าตองโอ้โหไปจีบเด็ก จีบเด็กเฮียกูรักเหมือนลูกเนี่ยผมพูดเลย
ว้า ใช่ ๆ ๆ
แม่นว่าแม่นว่าป่าเว้าแล้วเราหักแพงคือน้องคือลูกบ่
โดย
อืม
อืม
เพราะว่าบางคนก็เห็นแต่รูปอันปกเนาะแล้วก็คอมเมนต์เลย
เบิ่ง แม่นแต่ยังบ่ได้เบิ่งภาษานะ
ยังบ่เบิ่ง
บ่ได้เข้าไปเบิ่งคลิปมานะ
ว่าอยากให้เบิ่งให้จบเนาะ
แม่นก่อนสิคอมเมนต์หรือว่า
การที่เพิ่น แม่น
โอ้ยว่า
คลิปอีหยังก็
ก่อนเด้ อพี่น้องเอ้ย
นี่
เข้าเบิ่งก่อนเนาะ
ว่าผมเลย
แต่ก็บ่เป็นหยังดอกคอมเมนต์ก็เพราะว่ามันต่างคนต่างคิดเนาะ
ให้ ให้ว่ามาเลย ผมไม่แคร์อะเพราะผมไม่ได้ขอข้าวใครกิน
โดย
แม่นแม่น
ใครจะว่าผมยังไงก็ไม่ช่าง ผมไม่สนใจอะผมถือว่าผมมาเต็มใจมา
โดย มาเที่ยว
ว่าคือปลา
เออ
สนุก
นี่ฮู้ว่าปลากำลังเฮ็ดหยังอยู่เนาะ
แต่คนไทยอยากมา
แม่น
ไผสิว่าจั่งใดก็ช่าง
นี่แต่คนไทยอยากมาเที่ยวอ่ะมาพร้อมผมก็ได้
ว่าจังไดก็สร้าง
ๆ โดย
ถ้ากลัวเนาะ
เออ ถ้าเกิดกลัวข้ามแดนไปแค่อยากจะเที่ยว มาพร้อมผมได้
โดย
โอ้มาก็ได้เนาะ
คนลาวผมยังรักได้ แล้วคนไทยผมไม่รักคนไทยเหรอเห็นไหมอยากชวนมาเที่ยว
ใช่
มันได้สนุกเฮฮา
แม่น
โดย
แม่นเนาะเนาะ
เขาก็ฮักแพงเนาะเพราะว่าคนไทยมันเกิดเพิ่นก็บ่ฮู้เด้
บางคนก็บ่กล้ามาเนาะ
อยากมาก็บ่กล้าซั้นจ้ะเนาะ
อ้าวพูดพูดเรื่องจริงนะคนไทยอยากมานะเที่ยวประเทศเรา
ย้าน
แม่น
โดย
แต่ตอนนี้บางคนเขาพูดว่ากลัวกฎหมายไง
ย้านแต่ว่ามันยุ่งยากในการเดินทางแหละเนาะ
กลัวกฎหมายบ่รู้
เด้
เออเขากลัวการกฎหมายอย่างเดียว
บ่เข้าใจกฎหมาย
มานี่ลูก
ตำรวจลาวจะจับเขาอะไรเงี้ยเขาก็กลัว
โดย
แล้วบางช่องก็บอกโอ้โหจะต้องมาทำอย่างนี้อย่างนี้
แม่นบางทีก็ไปฟังกระแสตามกระแส
มันไม่ถูกต้อง จริงๆนะคนไทยอะถามตำรวจลาวตำรวจลาวเขาก็ดีไม่ใช่ว่า โอ้โหก็เหมือนตำรวจไทยอะมันก็ทุกอย่างเนี่ยแต่ผมถือว่าเขาดีอะนะ
โดย โดย
โดย
อ่าก็สิพอประมาณนี้มั้งเนาะ
อ่ะ บ่หลายก็
ทาง YouTube
ยาว
แม่น
เรา
ทั้งยืดทุกคนเลย
ๆอะ
พี่น้องเอ้ยให้ปลาเพิ่นกินข้าวได้สะดวกก่อน
เดี๋ยวเข้า เข้าสิกาได้บ่ได้ติหากินข้าวเนาะ
สะดวกก่อน
กินข้าวก่อน
เพราะว่า
โดยโดยอะ
เพราะว่าเฮาก็เวลาบ่หลายเนาะเลยถ่ายไป
เวลาบ่หลาย
โดย
นำเลย
ถ่ายไปนำ
อ่
ขออนุญาต
เพราะว่า
า
เพิ่นแล้วทุกคนเลย
ปลาเพิ่นก็สิมีทางไปเนาะ
แม่น
โดยมีธุระไปต่อเนาะ
แม่นมีแต่ว่ามาให้กำลังใจ
ก็ค่ำแล้วเนาะ
ขอขอบคุณขอบคุณทั้ง
เป็นอะไรปลาให้กำลังใจแล้ว
ดีขึ้น
ใจขึ้นอยู่
อ่า
เอออิ่มบ่ล่ะปลา
ขอขอบคุณขอบคุณปลาหลายๆเด้อเนาะที่ว่า
กินกินให้อิ่มไป
โดยเป็นห่วงเป็นใย
ให้ เป็นห่วงเป็นใยน้องเอ็นหน้าก็ถ่ายคลิปไปนำกินข้าวไป
อืม แล้วก็
ไม่
นำ
พา
โดย
ผมพูดเลยเสียความรู้สึกเห็นน้องแอนนานะ
ปลาเสียความรู้สึกอะ
เสียความรู้สึก แต่ถ้าเกิดผมไม่อยู่เซโปนนะ ผมอยู่ใกล้ผมอาจจะมาพูดอะไรสักหน่อยนะ
แต่แต่หนูเนาะเป็นยูทูบเบอร์แต่ก็ว่าคิดอยู่นะว่าอ่าคนลาวเราเนาะเขามาเหยียบยามประมาณนี้นะ
ใช่ มัน
แต่
ไม่ถูกต้อง
แต่พูดไม่ออกแล้วไง
มามาอ่าผมพูดภาษาผมเป็นคนไทยด้วยกันนะแต่
เนาะเออ กะยาเพิ่น
คนไทยด้วยกันอ่ะ มันก็
เพราะว่า FC ไทยเฮานี่หลายหั้นนะป่าเพราะว่าก็ฮักแพงทุกคนหั่นล่ะเนาะอ่ะน้องแอนนาอ่าเอาน้ำให้ปลากินให้ลูกไป
แม่น โดย
ลูกเอาแก้วแน่นะ
ลูกเอาแก้วได้ลูกล่ะ
โอเคมา
โอ้ปลาบริการอีกเลย
ฮะ
แก้วของปลาเนี่ยลูก
ผมก็บอกแล้วมันมีทั้งคนดีคนชั่ว
โดย
ใช่ไหม
แม่นแม่นแต่ว่าฮักแพงคือเก่าเด้อ
อย่างลุง อย่างลุงแสวงอ่ะ ผมกล้าพูดได้เลย คนไทยเหมือนผมนะ แต่จริงๆอ่ะไม่น่าสมควรทำเพราะลุงแสวงรุ่นไหนแล้ว ไอ้นี่มันรุ่นหลานรุ่นลูก
โดย
รุ่นเหลน
หลายๆคน FC
เขาพร้อมใจ เขาพร้อมใจที่จะแต่งงานด้วย
แม่น้องเอ็นหน้านี่หล่อ
จริงไหม
แม่
โดย
ไอ้อย่างนี้ผมคนไทยนะ
หน้าตาแสวงอะโดน
อ่า
ก็
หล่อ
ปลาหนูจะถามปลาอีกครั้งหนึ่งเนาะระหว่างปลาแสวงกับแอนนา
เหมือน
ถ้าถ้าสมมุติว่าใครจะหลอกลวงกันให้ให้มองให้มองให้ปลามอง
ผมว่าลุงแสวงเขาคงมีปัญหาแถวบ้าน กับเมียเขา แล้วเขามาที่เนี่ย
อ๋อ
เพื่อประชดเมียหรืออะไรไม่รู้
อ๋อ
อาจจะประชดเรื่องเหี้ยอะไรเขาไม่รู้นะ
เรียกร้องความสนใจ
ครับ
อ๋อ
แต่เขาอาจจะประชด นึกเห็นใครก็อยากจะเอาเมียอย่างเดียว
ไม่ ในในมุมมองไงคือว่าเด็กเด็กกับอาผู้สาววัยทีนใช่ไหม
ใช่
เขาอาจจะคิดว่าเอนนาต้องหลอกใช่ไหม
ไม่ไอ้น้ำไม่หลอกแล้วเพราะผมคบมานาน คนอย่างไรที่พูดอย่างเงี้ย
อืม
ป๋า
ผมกล้าพูดได้เลย
ป๋าก็ยืนยันป๋าไม่คิดเลยเนาะ
แม่น
ก็ไอ้คนนี้มันซื่อก็ผมมาเที่ยว
โอ้ แมน
แม่น
นี้ห้าหกเดือนแล้ว
แมนแมนความเพิ่นอยู่พี่
แม่นๆๆเจ้า
โดย
น้องเลย
ใช่ไหมอย่างลุงแสวงผมกล้าพูดได้ลุงหรือเฮียอะไรไม่รู้นะ ไม่ต้องไปลบคลิปว่าผมกล้าพูด
ป๋าจัดหนักไปเลยวันนี้ อ่
สบายด
ขอขอี บุญขอบคุณป่าหลายๆเด้อที่มาร่วมรับประทานอา
แม่น ที่มาร่วม
ขอบคุณมากโอ้โห
อาหารบ้านหนูเนาะ
โดยแล้ว
ยอดวันนี้
โดยเป็น
ก็เลี้ยงทั้ง
กิน
เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะ
เนาะ
นะ
วันวันนี้กินข้าวสาวบุญตาไงโอ้โหอิ่มเลยอ้าวทีแรกผมไม่รู้ว่าเป็นสาวบุญตาคนนี้นะ
แม่นจ้ะ
เนาะ
ผมบอกโอ้ยมันจะมาถ่ายผมไม่ต้องเลยนะ
โอ้ยตายแล้วตายมัน
ผมไม่ชอบ
ใจผิดกัน
อ่าผิดคน
เอาผิดคน
เพิ่นก็เลยว่าไม่ต้อง
อ
เพิ่นจำหน้า
ืม
ศาสนาจำหน้าได้
ได้แต่ว่าเพิ่นจำชื่อผิดเนาะ
จำชื่อผิดบ่น่ะจะมันจักว่าแนวใดมื้อน่ะ
อืม
บ่จำชื่อผิดเพราะว่าเพิ่นยังบ่ได้ถามเจ้าเด้
อ่าทางทีมงานเราคือสิพอประมาณนี้แหละเนาะ
โดยโดยอ่ะก็สิประมาณนี้ก่อนจำผิดคนพี่น้องเอ้ยสาวบุญตาก็เกือบผิดพลาดไปได้
ปลาทางไปพี่น้องเอ้ยขอมกขอบใจเนาะ FC ที่เข้ามาเบิ่งมาซุ่มพี่น้องเอ้ยอ่า
อ่าบ่เป็นหยังเพิ่นเข้าใจผิดเนาะ
สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสำบาย
น้องไม้
โดย
ดีเด้อพี่น้องสำ
ตะเกียบ
เอาไว้ป่าป่า
บายดี